แบ่งแบบประเภทที่ 1 ก็คือแบ่งตามประโยชน์ที่จะได้รับ อันที่ 1 ก็คือเป็นวิจัยแบบพื้นฐานหรือ Basic Research อันนี้พี่ปูเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นทฤษฎีแนวคิด มีแค่นี้ไม่มีอะไรเยอะ เป็นแค่ทฤษฎีแล้วก็แนวคิด อันที่ 2 ก็คือเป็นงานวิจัยแบบประยุกต์ เป็นวิธีการเอาแนวคิดหรือทฤษฎีเอามาประยุกต์ใช้ ชื่อเขาก็บอกแล้วว่าประยุกต์หรือเอามาทดลองใช้ อีกอันนึงอันที่ 3 เป็นงานวิจัยเชิงปฏิบัติ อันนี้ทำยังไงหมายความว่าเอาไปปฏิบัติใช้จริงในหน่วยงานแห่งหนึ่งในกลุ่มประชากรแห่งหนึ่ง แล้วผลออกมาเป็นยังไง อันนี้เรียกว่างานวิจัยแบบปฏิบัติเป็นแบบที่ 3 เข้าใจบอถ้าไม่เข้าใจเปิดหนังสืออ่านเพิ่มเติมนะคะ วิจัยแบบที่ 2 ค่ะ อันนี้คือเป็นงานวิจัยแบ่งแบบประเภทที่พี่ปูรักมาก แล้วพี่ปูก็จะพูดประจำเพราะว่ามันเข้าใจง่าย มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เชิงปริมาณก็ง่ายๆ เก็บแบบสอบถาม และอันที่ 2 ก็คือเชิงคุณภาพก็คือการสัมภาษณ์ การสังเกต การทำโฟกัสกลุ่มหรือการวิจัยเอกสาร ประมาณนี้ง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ เป็นงานวิจัยแบบประเภทที่พี่ปูชอบพูดประจำค่ะ อันนี้คือหลงรักแบ่งง่ายสไตล์พี่ปูค่ะ ที่ 3 จะบอกว่า มันก็จะยากที่จะเข้าใจนิดนึงนะคะ ขนาดพี่ปูอ่านงานวิจัยทุกวันพี่ก็ยังแบบว่าแบ่งตามตัวแปรที่จะศึกษา หมายความว่า 1 คือแบบไม่มีสมมุติฐาน คือศึกษาอยากรู้แค่นี้แหละ สถิติที่ใช้ก็จะเป็นแค่เชิงอะไรเหรอ ก็มีแค่ x bar sd ความถี่แล้วก็ร้อยละแค่นี้ อันนี้คือแบ่งแบบง่ายๆ ไม่มีสมมุติฐาน อันที่ 2 คือมีการทดสอบสมมุติฐาน ฉะนั้นสถิติที่ใช้ก็จะต้องเป็นการทดสอบสมมุติฐานด้วย ก็อาจจะมี ANOVA Chi-square Multiple Regression มีอะไรล่ะ SEM มี MANOVA โอ้สถิติที่ใช้ทดสอบสมมุติฐานเนี่ยเยอะนะ อยากรู้เพิ่มไหมล่ะ ไปตามต่อได้ ที่ไหนเหรอ ค้นเพิ่มได้ในเพจ Researcherthailand นะคะ มีองค์ความรู้ให้คุณเยอะมากเลยนะคะ อย่าลืมไปหาอ่านนะ ในอัลบั้มอะพี่ปูทำไว้เยอะอยู่ ไปอ่านได้นะคะ ตามชนิดของข้อมูลเป็นการแบ่งประเภทที่ 4 แบ่งยังไงอะเหรอ จริงๆอ่ะแบ่งแบบเชิงประจักษ์ เชิงประจักษ์ก็คือว่าไปเดินเก็บแบบสอบถามเลย ไปถึงที่เลย อย่างเช่นว่าตอนนี้พี่ได้งานวิจัยเกี่ยวกับบ้านน่ะพี่ก็ไปบุกบ้านในโซนอะไรนะปทุมธานีโซนศรีราชา แล้วโซนพระราม2คือเดินไปถึงที่เลย เข้าใจหรือเปล่า อันนี้คือไปให้ถึงที่ไปให้เห็นจริง หรือเราเรียกอีกอันหนึ่งก็ว่า fieldwork ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบ่งแบบประเภทที่1ประเภทที่2คือไม่ประจักษ์ ไม่ประจักษ์คืออะไร ก็คืออ่านในหนังสืออะค้นในคอมพิวเตอร์ หรือเปิดในเนี่ย ดูในเล่มดุษฎีนิพนธ์ไปอ่านงานวิจัยของคนอื่น ไปอ่านหนังสือของคนอื่น ไปค้นตัวเลขในสำนักงานสถิติแห่งชาติ นี่แหละค่ะ คือศึกษาจากเอกสารสถิติและข้อมูล มันจะเป็นงานวิจัย อีกแบบหนึ่ง แบบที่4 อันนี้แหละพี่ปูไม่ love เลย แต่ต้องอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆ เข้าใจไหมคะ?